สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เพชรบอนไซไม้จิ๋ว พาท่านผู้ชมมา กราบไหว้หลวงพ่อโสธรกันนะครับ ซึ่งช่วง ในวันสงกรานต์ปีนี้ เอาบุญมาฝากกับ เพื่อนๆ สมาชิก ช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วกันนะครับ ครับก็ชมบรรยากาศที่ วิหารหลวงพ่อโสธรกันเลยนะครับ วันนี้ก็ คนก็จะ เยอะเหมือนเดิมนะครับสำหรับ วัด โสธรกันซึ่ง เป็นช่วง เทศกาลปีใหม่ไทยนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา รดน้ำขอพรจากหลวงพ่อกัน ก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศ ที่วัดมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
คืนวันดี